สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับอยู่กับผมโค้ชแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับแบบมืดๆนิดนึงนะครับเพราะว่าไฟดับนะครับวันนี้มีข่าวของนิวซลาตันนะฮะอเล็กซานเดอร์อิซัคนะครับที่ตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลมาฝากกันนะครับรวมไปถึงหกข้อโปรแกรมใหม่หกข้อที่น่าสนใจโปรแกรมใหม่ของลิเวอร์พูลมีอะไรบ้างราฟาเอลเบนิเตสนะครับจ่อที่จะไปซบ ทีมทอฟฟี่นะครับทั้งหมดนี้ติดตามได้ในข่าวสารวันนี้นะครับก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับยาธาตุตาจอมทองนะครับแก้กรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อรวมถึงยาถ่ายหนึ่ง สอง สามเป็นยาถ่ายระบายท้องท้องผูกถ่ายสะดุดช่วยได้ร้านขายยาทั่วไปก็มีนะครับหรือว่าจะสั่งซื้อได้ตามแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนะครับฝากผลิตภัณฑ์จากห้างขายยาจอมทองไว้ด้วยแล้วก็เสื้อนะฮะช่องโคตรแอ็คนะครับนี่นะเสื้อกีฬาสีแดงนะครับอาริซงอาริเซฟอัดนะครับรุ่นนี้นะครับ เปิด pre-order แล้วนะครับเช่นเดียวกับเสื้อยืดนะฮะเป็น สีขาวแล้วก็สีดำซึ่งเป็นรูปผมกับอาริซงเบเกอร์กอดคอกันนะฮะก็มีสีขาวกับสีดำนะรายละเอียดเนี่ยสามารถไปติดตามในเพจได้เปิดให้ pre-order นะครับจนถึงวันอาทิตย์นี้วันอาทิตย์ที่ยี่สิบมิถุนายนเท่านั้นนะครับเหลืออีกประมาณสี่วันนะครับดังนั้นไปดูรายละเอียดได้ในแฟนเพจของผมนะครับหรือว่าจะทักอินเพจก็ได้อ่าทัก inbox ในเพจก็ได้นะครับในเพจโคตรแอ็คทันข่าวลิเวอร์พูลมีแปะรายละเอียดไว้แบบครบถ้วนนะครับปักหมุดไว้เลยนะฮะเช่นเดียวกับคอมเมนต์เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้เช่นกันใต้คอมเมนต์ของ YouTube นะครับ ทีนี้เนี่ยมาดูเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะครับ ในศึกยูโรเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็มีนักเตะของเรา มีส่วนร่วมนะครับอ่ะทีมชาติเวลส์นะฮะเจอกับตุรกีสองคนนี้ครับแฮร์รี่วิลสันกับเนโก้วิลเลียมเนี่ยได้ลงเล่นกันคนละนิดคนละหน่อยฮะในช่วงท้ายท้ายเกม แฮร์รี่วิลสันเนี่ยลงนาทีที่แปดสิบห้าส่วนเนโก้วิลเลียมเนี่ยลงมาในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วแล้วก็ ในเกมนี้ก็สบายๆครับเวลส์ชนะตุรกีไปสองต่อศูนย์นะครับอารอนแรมซี่กับคอนเนอร์โรเบิร์ตยิงคนละลูก นะส่วนโอซานคาบักเนี่ยถ้านับตามทฤษฎียังเป็นนักเตะลิเวอร์พูลอีกประมาณสิบสามวันสัญญาการยืมตัวยังเหลืออีกสิบสามวันนะฮะ ไม่ได้ลงเล่นอีกแล้วนะฮะเป็นตัวสำรองส่วนเซอร์ดานชากิลี่เนี่ยเจอกับอิตาลีชากิลี่เนี่ยเล่นกับสวิตเซอร์แลนด์เจออิตาลีแล้วแพ้ไปศูนย์ต่อสามนะอิตาลีฟอร์มดีจริงๆโดยชากิลี่ได้ลงเล่นไปเจ็ดสิบห้านาทีนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ เมื่อคืนนี้สำหรับศึกยูโรและนักเตะเรานะครับ ส่วนในวันนี้วันพฤหัสบดีเนี่ยมียูเครนเจอนอร์ทมาซิโดเนียเดนมาร์กเจอเบลเยียมเนเธอร์แลนด์เจอออสเตรียเนเธอร์แลนด์ก็ยังมีไวนาดุมอยู่ที่เหลือสัญญากับลิเวอร์พูลอีกสิบสามวันตามทฤษฎีนะครับ ส่วน ถ้าจะถามว่าเราจะได้เชียร์นักเตะของเราวันไหนก็ต้องอาจต้องลุ้นวันศุกร์นะ คือมีอังกฤษเจอกับสกอตแลนด์มีร็อบโบกับเฮนโดเจอกัน ในค่ำคืนของวันศุกร์นะฮะก็ ก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง เมื่อวานนี้เป็นวันเกิดของเจอร์เก้นคล็อปนะครับแล้วก็วานาดุมเองก็ออกมาโพสต์ภาพนี้พร้อมกับมีแคปชั่นนะฮะว่า ขอบคุณนะเหมือนขอบคุณเจอร์เก้นคล็อปว่าที่คุณเป็นแรงบันดาลใจให้ผมมาตลอดห้าปีที่ผ่านมาคุณคือ บอสคุณคือผู้จัดการทีมที่ มหัศจรรย์มากๆขอบคุณที่ มอบความเชื่อมั่นให้กับผมตลอดสนับสนุนผมมาตลอด ในแนวทางที่ยอดเยี่ยมที่คุณทำแล้วก็หวังว่าคุณจะ happy กับวันเกิดของคุณขอให้แบบว่าสมดังปรารถนา all the best อารมณ์ประมาณนั้นนะประมาณนี้นะ ก็เหมือนกับเป็นการทั้งกล่าว Happy Birthday และเป็นการกล่าวอำลาแบบเจนคล็อปแบบเป็นทางการด้วย นะครับสำหรับ ตัวของจอร์จินโญ่ ไวนาดุมนะฮะ เมื่อวานนี้วันที่ สิบหก ใช่ไหม นะครับก็เป็นวันเกิดของเจอร์เก้นคล็อป ทีนี้มาดูกันที่เรื่องราวของโปรแกรมการแข่งขันดีกว่าเมื่อวานนี้มีคลอดออกมาแล้วตามตามคาดเลยฮะตามที่บอกไว้เลยว่า วันที่สิบหกนะฮะออกมาแล้ว ปรากฏว่าโปรแกรมนัดแรกของลิเวอร์พูลนะครับเจอกับนอริชซิตี้นะครับ ลิเวอร์พูลเจอนอริชในวันที่สิบสี่สิงหาคมไปเยือนก่อนนะครับซึ่งหลายคนก็ตั้งข้อสงสัยว่าเอ้ยเออ ปีที่เราได้แชมป์ปี สองพันสิบเก้า ยี่สิบ เนี่ยปีนั้นเราก็ไปเยือนเอ้ยเราก็เล่นกับเบอร์ลี่ก่อนนัดแรกแต่ว่าปีนั้นเนี่ยเล่นในแอนฟิลด์เราชนะสี่ต่อสามนะครับแล้วนัดที่สองอะเจอกับเบอร์ลี่ครับวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหานัดที่สามเจอหนักหน่อยเจอเชลซีเล่นในบ้านเช่นกันวันที่ยี่สิบแปดสิงหา นัดที่สี่ครับเจอลีดนะฮะเอาสักห้านัดแรกแล้วกันแล้วก็นัดที่ห้าเจอกับคริสตัลพาเลซนะครับ อ่ะโปรแกรมเนี่ยจริงๆผมแปะไว้ในเพจของผมแล้วใครอยากดูโปรแกรมเต็มๆมาที่เพจโคตรแอ็คเช่นกัน ก็กด กดมาดูได้มันจะมีรูปเป็นโปรแกรมอยู่แล้วก็กดแชร์ออกไปได้นะครับ ทีนี้เรามาจับเฉพาะจุดที่มันน่าสนใจดีกว่านะผมคัดมาจากสื่ออย่าง This is Anfield หกข้อที่น่าสนใจจากโปรแกรมซีซั่นใหม่ของลิเวอร์พูลนะครับ ข้อแรกเมื่อกี้พูดไปแล้วนะฮะเราเจอกับทีมน้องใหม่อย่างนอริชซึ่งปีนั้นนอริชก็ขึ้นมาใหม่แล้วก็เจอเรานัดแรกแบบนี้นะครับเราชนะ สี่สาม และปีนั้นเราเป็นแชมป์อันนี้คือจุดสนใจแรกนะฮะ <laughs> แหมจุดสนใจที่สองนะครับเราจะได้ไปเยือน บางทีมที่เพิ่งทำสนามใหม่แล้วเรายังไม่เคยได้ไปที่นั่น นั่นก็คือเบรนท์ฟอร์ด คือเบรนท์ฟอร์ดไม่ได้อยู่ในพรีเมียร์ลีกมานานมากแล้วครับห้าสิบปีใช่ไหมเลื่อนชั้นขึ้นมาในรอบประมาณห้าสิบปีอะ ทีนี้ สนามแห่งใหม่เนี่ยเบรนท์ฟอร์ด Community Stadium เนี่ยเรายังไม่เคยไปเยือนที่นั่นเลยที่นั่นเนี่ยเพิ่งเป็นสนามแห่งใหม่ เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ซึ่งเรายังไม่เคยไปที่นั่นนี่จะเป็นครั้งแรกที่เราจะได้ไปเยือนนะครับใน ในซีซั่นนี้ได้ไปเยือนแน่ในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน นะ อย่างต่อมาครับ มันจะมีช่วงที่โปรแกรมหนักที่สุดของลิเวอร์พูลเนี่ยคือช่วง เดือนธันวาจนถึงเดือนมกราคมมันจะมีช่วงหนึ่งที่ เขาเรียกว่า Boxing Day เออใช้คำนี้ Boxing Day เนี่ยลิเวอร์พูลหนักมากหนักขนาดไหนเอามาดูครับ เราลองดูในช่วงเดือน นี่ฮะเห็นเดือนสิบสองไหมฮะนี่ครับ วูฟแฮมตัน แอสตันวิลล่านิวคาสเซิลตรงนี้ไม่เท่าไหร่แต่พอเข้าสู่ช่วงตั้งแต่วันที่สิบแปดธันวาคมเป็นต้นไปเนี่ยเจอท็อตแนมฮอสเปอร์ เจอลีดเนี่ยวันแกะกล่องของขวัญนะ Boxing Day เจอเลสเตอร์เห็นไหมแล้วก็เจอเชลซี ติดกันเลยฮะ ท็อตแนมฮอสเปอร์ลีดเลสเตอร์และเชลซี ดังนั้นโปรแกรมตรงช่วงนี้โหดมากตรงตรงช่วง Boxing Day เนี่ยครับ แล้วก็ข้อต่อมาครับสิ่งที่จะกลับมาในซีซั่นนี้คือ Winter Break Return ปีที่เราได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ยตอนนั้นมี Winter Break จำได้ไหม มีเบรกทีมชาติอ่ะเบรกเบรกหนีหนาว ส่วนปีที่แล้วไม่มีเพราะว่ายุคโควิด สิบเก้า แล้วโปรแกรมมัน มันถูกเลื่อนออกมาแล้วมันทำให้มาอัด อัดทีๆกันเลยไม่มีเบรกหนีหนาวแต่รอบนี้เบรกหนีหนาวจะกลับมานะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นั่นแหละครับ นะ ก็เลยทำให้โปรแกรมในช่วงเดือนมกราคมกุมภาอย่างที่เห็นครับมันมันค่อนข้างที่จะ น้อยเห็นไหมฮะหลังจากเราเตะกับคริสตัลพาเลซในวันที่ยี่สิบสองมกราคมเสร็จ เราจะเว้นว่างเลยครับไปจนเตะอีกทีนึงคือวันที่เก้า กุมภาพันธ์ที่เจอกับเลสเตอร์นั่นแปลว่ามันจะมีช่วงเวลาที่ทำให้เราได้พักหายคอหายใจอยู่บ้างเหมือนกัน นะครับ ข้อต่อมาครับเมอร์ซี่ไซด์ ที่อาจจะเป็นศึกตัดสินอะไรบางอย่าง นะครับ คือเดือนกันยาเนี่ย ประมาณเดือนไม่ใช่ดิพฤศจิกาเนี่ยเลกแรกยังไม่เท่าไหร่ นะวันที่สามสิบ พฤศจิกายนแต่อันนี้เป็นเกมกลางสัปดาห์นะไปเยือนบ้านเอเวอร์ตันแต่ว่าเดือนเมษาเนี่ยมันจะมีโปรแกรมที่ลิเวอร์พูลเจอกับเอเวอร์ตันที่แอนฟิลด์ในวันที่ยี่สิบสามเมษายน นั่นแปลว่าถ้าในช่วงท้ายไม่รู้ล่ะว่าเราจะได้ลุ้นแชมป์อยู่ไหมหรือว่ากำลังลุ้น top four อยู่ก็ไม่รู้ล่ะการเจอเอเวอร์ตันสำคัญมากปีที่ผ่านมาเราไม่ชนะเอเวอร์ตันเลยเสมอเอเวอร์ตันแบบน่าเจ็บใจ วี เอ อาร์ มันขัด ขัดขวางเรานะที่บ้านกูดิสันพาร์คแล้วมาที่แอนฟิลด์เราแพ้ช่วงนั้นโอ้เรากำลังฟอร์มแย่นะฮะ ซึ่ง เนี่ยครับ เขาบอกว่าซีซั่นนี้ถ้าลิเวอร์พูลจะทำให้ดีกว่าเดิมต้องชนะเอเวอร์ตันให้ได้ในสองนัดนี้แล้วก็รวมไปถึง การที่จะมีแฟนบอลกลับเข้ามานะครับดังนั้นปีนี้ถ้าสมมติ จบลงด้วยการคว้าแชมป์ได้ มันจะเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบมากแล้วเราจะได้ฉลองกับแฟนบอล ถ้าทำได้อีกครั้งหนึ่งนะ ซึ่งมันก็ไม่ใช่งานง่ายฮะประมาณนี้ครับสำหรับโปรแกรมที่ เอามาให้รับทราบกันเดี๋ยวผมขอต่อเน็ตก่อนนะฮะ คือเน็ตมันหลุดไปเมื่อสักครู่นี้เพราะว่าตอนที่ไฟดับเห็นไหมไฟเพิ่งติดนะฮะ อ่ะ มันจะมันต้องโหลดภาพอันนี้ขึ้นมาด้วยโอเคครับ ทีนี้ในโปรแกรมเมื่อสักครู่นี้เราจะเห็นนะฮะว่าในช่วง เดือนมกราคมอ่ะมันมีแค่สามนัด ลากไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์นะ ซึ่งในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย กับมกราคมเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่เป็นคาบเกี่ยวกันระหว่างที่ซาร่ามาเน่แล้วก็โชตาแล้วก็เกอิต้าเนี่ยจะไปเล่นในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นมันจะต้องใช้เวลาในการไปเล่นเท่าไหร่ล่ะประมาณเดือนนึงไหมแล้วต้องพลาดกี่นัดซึ่งโชคดีครับที่มันมีเบรกหนีหนาวมันทำให้ช่วงนั้นอ่ะลิเวอร์พูลมีโปรแกรมเตะพรีเมียร์ลีกในช่วงที่ไปเล่นนั้นอ่ะแค่สองนัด นะก็คือเกมที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดวันที่สิบห้า มกราคมกับเกมที่เจอกับคริสตัลพาเลซยี่สิบสอง มกราคม จะพลาดพรีเมียร์ลีกแค่สองนัดนี้แต่อาจจะพลาดเพิ่มเติมอาจจะเป็นพวกเกม เอฟ เอ คัพอะไรแบบนี้หรือเปล่าหรือเกมลีกคัพที่มาเตะในช่วงนี้ไหมอันนี้ผมไม่ทราบแต่ก็เป็นข่าวดีเล็กๆที่ พวกแก๊งแอฟริกาของเราเนี่ยจะพลาดแค่ไม่กี่นัดไม่เยอะเท่าที่เราคาดไว้ตอนแรกเราคาดว่าอาจจะพลาดเยอะกว่านี้แต่อันนี้ก็ไม่เยอะเท่าเท่าที่คาดไว้นะครับ โอเคครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆแต่ถึงกระนั้นครับแม้ว่าต่อให้โปรแกรมที่พลาดอาจจะไม่เยอะมากแต่ก็พลาดอยู่ดีอย่างต่ำผมว่าก็สองถึงสามถึงสี่นัด ก็กระทบอยู่ดีแล้วเรายังไม่รู้ว่าจะมีใครบาดเจ็บบ้างไหมโชต้าฟิมิโนซาร่ามาเน่ใครจะบาดเจ็บบ้างไหมถูกไหม ดังนั้น สิ่งที่เจมี่คาราเกอร์ออกมาพูดก็ผมเห็นภาพเหมือนกันนะคาราเกอร์บอกยังไงก็ต้องซื้อ ซัมเมอร์นี้มันถึงเวลาต้องซื้อ นะ เจมี่คาราเกอร์เนี่ยแสดงความเห็นใน Athletic ยู เค นะครับคาราเกอร์บอกว่า ในทุกๆสัก สองถึงสาม ปีคุณจำเป็นจะต้องมีการ refresh ทีมของคุณใหม่หรือว่าแบบต้องเสริมทัพเพื่อให้ให้ทีมมันมีความสดใหม่ นะ ลิเวอร์พูลเคยทำมาแล้วก่อนอันนี้นะครั้งแรกเคยคว้าตัวเจออัลมาติบวานาดุมมาเน่ครั้งแรกเลย เมื่อซัมเมอร์ สองพันสิบหก จากนั้นก็ค่อยๆซื้อซื้อซาร่าในซีซั่นถัดมาถัดมาซื้อเวอร์คิลฟันไดในมกราคม สองพันสิบแปด ถัดมาซัมเมอร์ สองพันสิบแปด ซื้ออาริซงเบเกอร์ และจากนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลก็มีช่วงเวลาที่เว้นว่างมา แล้วมาซีซั่นที่แล้วซื้อสองตัวที่เป็นตัวหลักๆก็คือติอาโก้กับโชต้า เขาบอกว่ามันถึงเวลาในซัมเมอร์นี้มันเว้นมานานแล้วที่คุณจะต้อง มีการเสริมเข้ามาเพิ่มเติมอีก แล้วอาจจะต้องเสริมบางคนที่เข้ามาเพื่อเป็นตัวจริงด้วยอันนี้ในมุมของเจมี่คาราเกอร์นะฮะ อ่ะก็ว่ากันไปนะครับทีนี้เนี่ย มาดูกันที่เรื่องราวของอเล็กซานเดอร์อิซัคกันดีกว่านะฮะสื่อสเปนนะครับรายงานนะ ว่าลิเวอร์พูล จับตาดูสถานการณ์ของอิซัคอย่างใกล้ชิดนะครับ สื่อสเปนเจ้าที่ผมเปิดให้เพื่อนๆเห็นเนี่ยเป็นสื่อในท้องถิ่นของเมืองซานเซบาสเตียนนะฮะเมืองซานเซบาสเตียนเนี่ยก็เป็นเมืองที่สโมสรเรอัลโซซิดัดอยู่แหละนะครับเป็นสื่อท้องถิ่นนะครับที่ชื่อว่า โนติเซีย เดกิสปูโคอาไม่รู้ว่าอ่านถูกไหมชื่อค่อนข้างอ่านยากมากแต่เอาเป็นว่าสื่อท้องถิ่นในเมืองซานเซบาสเตียนนะครับ ก็รายงานนะครับว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจอเล็กซานเดอร์อิซัคนะครับ กองหน้าตัวเก่งของเรอัลโซซิดัดแล้วก็ทีมชาติสวีเดนเจ้าของฉายานะฮะนิวซลาตันอิบราฮิโมวิชนะครับ รูปร่างสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเซนติเมตรและเป็นสวีเดนไง ก็เลยถูกให้ฉายาว่าเป็นนิวซลาตันนะครับติดทีมชาติชุดใหญ่เล่นในศึกยูโรอยู่ด้วยนะครับเขาบอกว่าลิเวอร์พูลจับตาดูสถานการณ์อยู่อย่างใกล้ชิดเลยทีมงานเนี่ย ตามดูฟอร์มกับโซเซดัดมา สองปีแล้ว แล้วก็ส่งรายงานกลับมาสู่สโมสรทีมงานที่ไปจับตาดูนะ ส่งรายงานสู่สโมสรได้แบบว่าเฮ้ยไอ้ไอ้หนูนี่มันเจ๋งนะครับแล้วก็สื่อดังกล่าวระบุท่อนสำคัญด้วยว่า หงส์มองว่าอิซัคเป็นตัวแทนที่ดีในระยะยาวของโรเบโต ฟิมิโน่ด้วย ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ทีนี้เนี่ยเรามา ลงรายละเอียดกันนิดนึงแล้วกันนะครับมาวิเคราะห์กันหน่อย ตัวของอิซัคเนี่ย ย้ายมาสู่โซเซดัดนะครับสองปีแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนั้นย้ายมาจากดอร์ทมุนด์นะเป็นเด็กปั้นตัวเก่งของดอร์ทมุนด์เลยราคา หกจุดห้า ล้านยูโรเท่านั้น ส่วนค่าเหนื่อยเนี่ยถูกมากๆที่รับอยู่ในปัจจุบันนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้น ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีย่าง ยี่สิบสอง ในวันที่ ในในในเดือนกันยายนนี้นะครับค่าฉีกสัญญาเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบ ล้านยูโรนะครับหรือว่าถ้าคิดเป็นเงินปอนด์เนี่ยค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ หกสิบ ล้านปอนด์ ซึ่งแพงครับค่าฉีกสัญญาแพงมากครับแต่ว่าทีนี้ต้องมานั่งวิเคราะห์กันครับว่า ถ้าจะถามว่า ลิเวอร์พูลสามารถต่อรองราคาได้ไหมแบบไม่ต้องไปจ่ายค่าฉีกสัญญา ผมว่ามีมุมที่เป็นไปได้นะ มุมที่เป็นไปได้คืออะไรครับเรอัลโซเซดัดเนี่ย เจอกับพิษโควิด สิบเก้า เล่นงานแน่ๆอยู่แล้วอันนี้ไม่ต้องสืบเลยแถมเรอัลโซเซดัดไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกในช่วงสองปีหลังซีซั่นล่าสุดจบอันดับห้าก็ไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกอีกดังนั้นแปลว่าการเงินเจอแน่ๆ นะถ้าไปต่อรองราคาดีๆสี่สิบล้านอะไรแบบนี้ผมว่าเขาอาจจะปล่อยแล้วนะ ความรู้สึกผมไม่ใช่นะถ้าผมวิเคราะห์จากสถานการณ์การเงินนะครับ เนาะอย่างไรก็ตามอย่างไรก็ตามสิ่งที่ผมต้องเบรกเพื่อนๆนิดนึง ให้ฟังหูไว้หูนะครับ ทาง This is Anfield เนี่ยเขารวบรวมมาให้ครับว่าเหตุผลที่คุณต้องฟังหูไว้หู มันมีทั้งเรื่องที่ลิเวอร์พูลอาจจะ ซื้อในตัวรุกที่ มีความแตกต่างจากเดิมก็จริงแต่ก็ต้องแบบมีความยืดหยุ่นที่เล่น เล่นริมเส้นได้บ้างเหมือนกันอันนั้นเขาบอกว่าอาจจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าอีกอย่างหนึ่งก็คือ อีกอย่างหนึ่งก็คือลิเวอร์พูลเอ็กโคครับ เพิ่งออกมา เหมือนเขียน เขียนบทความว่าให้ระวังว่าดีลนี้อาจจะเป็นกับดัก transfer trap ครับ transfer trap ยังไง transfer trap ก็คือ ทางสื่อท้องถิ่นของโซซิดัดเนี่ยเขารายงานข่าวนี้เพื่อเอาชื่อของลิเวอร์พูลมาขายว่าลิเวอร์พูลสนใจตัวนี้เพื่อเป็นการเพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มมูลค่าให้นักเตะให้นักเตะเป็นที่สนใจมากขึ้น ถ้าเกิดขายก็จะได้ราคาดีไงแบบเอาลิเวอร์พูลเข้ามาเข้ามาเชื่อมโยงด้วยซึ่งถามว่าลิเวอร์พูลสนใจไหมตอนนี้ ก็ยังยังพูดไม่ได้เต็มปาก ยังพูดไม่ได้เต็มปากว่าสนใจจริงจังขนาดไหน คือถ้าเอาทีมที่สนใจแบบจริงจังเนี่ยมีอาร์เซนอลที่สนใจจริงจังแล้วก็มีดอร์ทมุนด์ที่ใส่ค่าฉีกสัญญาใส่ค่าเขาเรียกว่าซื้อกลับอะออปชั่นซื้อกลับดอร์ทมุนด์ทีมเก่าไงถ้าซื้อกลับได้จะซื้อกลับเป็นทีมแรกด้วย buy back clause ยี่สิบห้าจุดแปด ล้านปอนด์อันนั้นคือดอร์ทมุนด์ ดิจิเซนฟิลเนี่ยวิเคราะห์ว่า ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเนี่ยผู้อำนวยการกีฬาของเราแล้วก็เหล่าทีมสตาฟเนี่ยเชื่อว่าน่าจะตามอิซัคอยู่นานแล้วอาจจะตามมาตั้งแต่อยู่ในสโมสรในสวีเดนแล้วแล้วก็ตามตั้งแต่อยู่กับดอร์ทมุนด์ด้วยแล้วก็ตามจนถึงตอนนี้ด้วยตั้งแต่อยู่กับโซซิดัดมาสองปีอาจจะตามมานานมานานแล้วก็ได้ แต่มันยังไม่มีเครื่องบ่งชี้ว่าลิเวอร์พูลจะจริงจังกับดีลนี้ขนาดนั้นไหม นะครับ อันนี้ก็ อยากให้เพื่อนๆฟังหูไว้หูก่อนนะฮะอาจจะจริงก็ได้แต่อาจจะเป็นเกมของทางโซซิดัดก็ได้นะครับทีนี้มาดูกันที่เนโก้วิลเลียมนะครับกับทาคุมิมินามิโนะนะครับสองคนนี้เนี่ยสื่อในแถบภาคใต้ของอังกฤษนะครับแฮมเชียร์ไลท์ยืนยันว่าเซาท์แฮมป์ตันสนใจทั้งคู่ เซาท์แฮมป์ตันอยากได้แบ็คขวาไปร่วมทีมเพิ่มเติมก็สนใจเนโก้วิลเลียม นะอาจจะขอยืมตัว ส่วนมินามิโนะเนี่ยค่าตัวอยู่ที่ประมาณสิบห้าล้าน ลิเวอร์พูลตั้งเอาไว้เขาบ้าอย่างนั้น ก็เซาท์แฮมป์ตันก็สนใจเช่นกันแต่เดี๋ยวต้องมาต่อรองกับลิเวอร์พูลหน่อย ก็ว่ากันไปครับส่วนเรื่องราวของโซดานชากิรี่เนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะฮะโดยเขาบอกว่าตอนนี้ผมขอโฟกัสยูโรก่อนนะ เรื่องสัญญาของผมเรื่องอนาคตของผมเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปคุยกันหลังยูโรแน่นอนเดี๋ยวหลังจบศึกยูโรผมจะไปคุยกับเอเย่นว่าจะหาทางออกกันยังไง สถานการณ์เป็นยังไงมีข้อเสนอเข้ามาไหมแล้วเดี๋ยวตัดสินใจกันอีกทีหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยชากิรี่ก็พูดลักษณะนี้ก็คือพร้อมเหมือนกันนะที่จะพิจารณาเรื่องอนาคตของตัวเอง ส่วนเซฟฟันเดนเบิร์กเนี่ยก็ดูทรงแล้วน่าจะย้ายไปยืมตัวกับเปสตันนอตเอ็นแน่ๆแต่ตอนนี้ ยังไม่ได้เซ็นกันแบบเป็นทางการยังไม่ได้ย้ายไปยืมตัวแบบเป็นทางการเพราะว่านักเตะพักร้อนอยู่ก่อนหน้านี้ ไปพักร้อนที่หาดที่สเปนนะครับแล้วก็หาดอีบิซ่านะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยกลับบ้านที่เนเธอร์แลนด์ หลังจากกลับเนเธอร์แลนด์เสร็จเดี๋ยวก็คงจะกลับมาอังกฤษอีกทีนึงตอนกลับมาอังกฤษก็เดี๋ยวคงมาเจรจากับเปสตันในขั้นสุดท้ายแล้วก็เจรจายืมตัวกัน นะครับ ทิ้งท้ายที่ราฟาเอลเบนิเตสนะครับก็ใกล้แล้วครับ ถูกคาดว่าจะมาเป็นกุนซือคนใหม่นะฮะหลังจาก ก่อนหน้านี้คือคือทางเอเวอร์ตันเนี่ยคุยกับราฟาไปทีหนึ่ง แล้วก็ ไปคุยกับนูโน่เอสปิริโตซันโตตอนแรกเกือบจะเป็นนูโน่เอสปิริโตซันโตแล้วไปไปมา คดีพลิกอีกแล้วกลับมาเป็นราฟาที่เดี๋ยวจะคุยอีกรอบนึงเขาบอกว่าก็จะคุยแบบจริงจังเลยแล้วคาดว่า รอบนี้คาดว่าจริงๆเลยราฟามีโอกาสที่จะตอบตกลงด้วย เอเวอร์ตันจะคุยแบบจริงจังอีกทีหนึ่ง ในในนี้แหละเร็ววันนี้นะดังนั้นติดตามดูให้ดีครับราฟาน่าจะได้จ็อบใหม่ อยู่ใกล้ๆเรานี่แหละครับ นะอ่ะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนจบนะครับแล้วก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งในช่องของผมไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอีกรอบหนึ่งนะครับยาถ่ายหนึ่ง สอง สามเป็นยาถ่ายระบายท้องนะครับถ่ายสะดุดท้องเฟ้อ ท้องผูกช่วยได้รวมไปถึงยาธาตุตาจอมทองนะครับกรดไหลย้อนอาหารไม่ย่อยนะครับท้องจุกเสียดแน่นเฟ้อช่วยได้นะครับร้านขายยาก็ทั่วไปก็มีหรือว่าสั่งซื้อได้ตามแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนะครับฝากเอาไว้ด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนเสื้ออย่าลืมนะครับไปดูได้ใน แฟนเพจโคตรแอ็คทันข่าวลิเวอร์พูลนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ